อันตรายคนฉีดวัคซีนโควิดทำให้เกิดมีลิ่มเลือด white clot ตามร่างกายนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ fake news นะครับ รบกวนช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ แก้ความเข้าใจผิดของชาวบ้านทุกคนนะครับ ตัว white clot นะครับสามารถเกิดขึ้นเองได้ อันนี้เรียกว่า post mortem blood clot นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเลือดเราออกเนี่ย มันจะหยุดไหลเองถูกไหมครับ เลือดเราจะจับตัวเป็นลิ่มเลือด ถ้าเรากรีดเลือดออกมานะครับแล้วปล่อยไว้เฉยๆ มันจะเป็นลิ่มเลือดเอง แต่ในผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เลือดมันจะคั่งตามหลอดเลือดเพราะหัวใจเราไม่บีบเลือดแล้วไง เลือดไม่ขยับไม่เคลื่อนที่นะครับ มันก็จะค่อยๆสะสมเป็นลิ่มเลือด แต่ความแปลกประหลาดคือเลือดที่เกิดจากเสียชีวิตเนี่ย มันจะมีสีขาวสีเหลืองได้ง่ายนะครับ เรียกว่า postmortem blood clot หรือเรียกว่า white clot ซึ่งอาจจะพบได้เยอะในผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับ เหมือนเนี่ยเราเจาะเลือดมาถ้าคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงนะ เลือดมันเป็นขาวข้นเป็นนมเลยแบบนี้เลย และเวลาที่เสียชีวิตแล้วเกิดเลือดอยู่เฉยๆนะครับ มันก็จะจับตัวกลายเป็นสีขาวได้ อันนี้เป็นสาเหตุการเกิด white clot นะครับ ช่วยแก้ข่าว fake news กันด้วยนะครับ